พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สุขที่มันเสมอมันเครือเก่า เมื่อเห็นหน้าเจ้าสมมุติคงกับตามาพี่น้อง นี่คือเสียงกองบุญโครงการไทยช่วยไทย ร่วมหาทุนซื้อที่ดินถวายสำนักป่าปัญญาวัฒโน อยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลสิงห์อำเภอไทรน้อย จังหวัดกาญจนบุรี
ใส่ยอกใส่ยอก
เอ้ยข่อยพันไทรน้อยมากที่มาหาไทรโยก ตลาดในนอกเขาบอกผิดณช่วงนี้เรามาพบกับยอดมนุษย์อุลตร้าแมน เขาไม่ใช่อื่นไกลเขาเพิ่งลงจากเครื่องบินมาประมาณ 400 กว่าชั่วโมง
มาแต่ใสมาแต่ใสเนาะ
มาจากประเทศไอจีเรีย
ปาติโท
เดินทางมา 400 ชั่วโมงเต็ม
ขึ้นอีหยังมา
เครื่อง
ขึ้นเครื่องบินบ่
คูโบต้าครับท่าน
บ้า
เราก็ได้มาลงที่ตลาดนัดแห่งนี้
ฮะ
พร้อมด้วย
อีหยังล่ะ
อะไรวะเนี่ยตัวเรื่องวะเนี่ย ยอดมนุษย์กบ น่าจะใช่นะ อ้าวซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนยังไงทำไมตัวเล็กจังเลยวะ อ๋อมาครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งรับงานนอก อุลตร้าแมนแล้วก็ซุปเปอร์แมน
ฮะ
พบกับตัวต่อไป
อะไรเหรอ
พี่เป้าสายันสัญญา
ป๋า
วันนี้พี่เป้าก็มาครึ่งเดียว
อีกครึ่งไปไหน
รับงานนอกที่สุพรรณ
โอ้โห
งานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
ยืนเป็นหุ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ โดยเฉพาะตัวแรกอุลตร้าแมน
ฮะ
ตัวนี้เราไม่ได้มาง่ายๆถ้าน้ำไม่ท่วมรูมันก็ไม่มา
ทำยังไง จิ้งหรีด
ใช่
โอ้ โห
นี่คือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนร่วมสร้างบุญกับ สำนักป่าปัญญาวัฒโน
ครับ
มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับท่าน
อะไร
มาดูตัวนี้ตัวนี้ แปลกกว่าท่านเลย ตัวนี้คือมนุษย์ไอ้แมงมุม
หลวงพ่อปล่อยออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว หลังจากเมื่อวานติดไป3 คืน 2 วัน
ตัวนี้นะครับที่กำลังเผาผลาญปลาหมอคางดำ
วาย ตัวนี้ไม่ธรรมดาปลาหมอคางดำอยู่ที่ไหนตัวนี้กินเรียบเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
ปลาหมอฮะ
ปลาหมอไม่ว่าฮะ
ทำไมครับ
ล่อแมลงสาบด้วย
วาย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ณเวลาช่วงต่อจากนี้ไปพี่น้องแฟนเพลงจะได้พบกับ
ครับ
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนพาเดินทัวร์บอกคุณพี่น้องแฟนเพลงครับ
ครับผม
ไป
เอาย่างไปได้แล้วนะ
ยอด
เดี๋ยวสิฮ้อนฝนกำลังสิมา
มาแล้ว
ตอนนี้ฝนอยู่ถึงบ้านไม่แล้ว
ครับ
เฝ้าไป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 
พิธีกรครับ
ครับผม
ฝากบอกอุลตร้าแมนและก็ชุดไอสไปเดอร์แมนได้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
ช่วยโกยไข่ไปทางซ้ายนิดนึง
โอ้พอดีไข่มีข้างเดียวฮะ
โหมันเบี่ยงขวาซะแล้วเกิน
สุดยอด
ครับ
ไป
เสียงนี้คือเสียงกลองบนนะครับจากสำนักป่าปัญญาวัฒโน
ครับผม
เดินบอกคุณพี่น้องแฟนเพลงพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายทุกท่านและก็พี่น้องมาเรียกซื้อราคาสินค้านะครับเพราะว่าจะเป็นอาหาร
วิดีโอ
ไปรับประทานกันในวันนี้นะครับรวมทั้งหมดทั้งกันลำๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
มาเบิ่งยอดมนุษย์อุลตร้าแมนแต่ละท่านครับ
ครับ
เอาไป
บ่ได้มากง่ายๆครับ
เป็นจังไงฮะ
โอ้โหต้องเดินตากน้ำตากฝนตากทะเลไป
ฝน ฝนฝนมาแล้วไป
ผมคิดในใจอยู่เลยนะเมื่อกี้
มันยังไง
ผมคิดว่าสิยุทธทูบเอิญ
ฝนมาแล้วไปฝนมาแล้วไป
สุดยอดสุดยอด
อะไรเกียร์ตลอด
ไปไป
เอารายงานตัวหน่อยเอารายงานตัวหน่อยฮะเว้ยพี่ไหมไทยฮะมีใครมาบ้าง
รายงานตัวท่านแรกเลยครับฝั่งโน้นที่ถือต้นกฐินอยู่
ครับผม
ป๋าเทพซุปเปอร์มัมครับผม
ครับ
เขาเป็นตัวสไปเดอร์แมน
วันนี้เป็นสไปเดอร์แมน
ใช่ครับ
ตัวต่อมา
ตัวต่อมาคือพี่โย่ง
เป็น
ปากเกร็ดครับผมดาราช่องเจ็ดสี
อะไรฮะ เป็นอะไรฮะ
เขาเป็นอุลตร้าแมน
อีกตัวหนึ่งฮะ
อีกตัวหนึ่งเขามาครึ่งเดียว
มายังไง
มาแบบซุปเปอร์แมน
โอ้ซุปเปอร์แมนเลย
คือล็อกกระจ้อยร้อยดาราช่องเจ็ดสีครับผม
ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับ
ใคร
มาชุดลายพอยเลยเชียว
อะไรเลยทีเดียว
พี่เป้าสายันสัญญา
พี่เป้าเขาต้องใส่หัว
ใส่หัวและใส่ตูดด้วย
แต่คนนี้ไม่ธรรมดาฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ใส่หัวไม่ว่าใส่ตูดไม่เท่าไหร่
ใส่อะไรบ้าง
แต่คนนี้ใส่หำไปด้วยวะ
ไม่
เอาไป
นี่คือหัวหน้าครับจ๊อบแจ๊บเชิญยิ้มครับผม
ครับ จะอ่ะเชิญได้เลยนะครับ
สวัสดีจ้า เอามาฝากคุณพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุขคนสวัสดีจ้าคุณแม่จ้า คือหวยมาแล้วครับก่อนว่างัน คือกันอะไรที่หนกกับกินเลี้ยงคือกัน สาธุครับนายไส้ครับผมจ้าคุณแม่จ้า รับด้วยสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ
ไหมไทยเอาไม้ตัวสีส้มไปเด้อท่านไหม
เลขเข้ามาฝั่งนี้ก็มีนะครับไก่ทอดสมุนไพรนะครับทอดข้าวเหนียวสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะพี่น้องเออกินหอมหอมไก่ทอดเหลืองอุ้ยให้ขอบคุณจากคุณแม่จ้าขอบคุณพ่อค้าแม่ขายทุกท่านลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนะครับฝั่งนี้ก็มี
ครับผม ยังไงฮะนะเอาไม้สีส้มไปด้วยเผื่อไม่ สัญญาณ ไม้สี ตรงนั้นไม่ถึงครับผมให้สีส้มได้
เอาไม้สีส้มมาเนี่ย
เออ
นะครับสวัสดีจ้าคุณครับสวัสดีครับเนี่ย นี่ร้านหัวหมูร้านหัวหมูนะครับผมโอ้ยต้มท่าดีกับแซ่บทุกพี่น้องครับเนี่ย
ครับ สุดยอดครับ
สาธุกับเสียงด้วยครับผม นี่คือเสียงหมูจ้าสวัสดีครับเรียกชื่อเรื่องหาอาหารก่อนพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ขนมโตเกียวครับโตเกียวไส้กรอกไส้เค็มชิ้นละ10 บาท10 บาท15 บาทเลยทีเดียวนะจ๊ะ ที่ผมแยกไปไปกันเลย ท่านมาเสียก็เฮียเนาะ ครับ จากประเทศครับ ด้วยทอดครับขายดีขายดีเด้อพี่ใต้
ไป ฝนจะมาแล้ว
อยู่ข้างจังหวัดเลยครับ สกลนครอีสานบ้านเฮาครับผมคุยกันได้กับพี่น้องกันที่เรา
ตอนนี้ไปตอนนี้ไปวนไปวน
มาจ้า มาแล้วครับซุปเปอร์แมนอุลตร้าแมนมาบอกคุณครับ
ครับผม คนอีสานส่วนมากพี่เอ้ย ที่หน้าตาดี
หน้าตาดีมากคุณอีสานต้องแม่สวัสดีครับคุณแม่จ๋า
หน้าตาดีนะใจดีนะ
สาธุคุณแม่ครับผม
ครับ
เอาไม่สวรรค์มาฝากเด้อเห็นคนน้ำกันสวัสดีจ้าผู้สาว มาเอาคุณมันครับผู้สาวกันนะครับ สวัสดีครับสาธุครับผม อันนี้ร้านผลไม้เขาเรียก
สไปเดอร์แมน
ร่วมกันได้ครับผม5 บาท 10 บาทต่อกันพี่น้องเห็นบุญได้กัน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นแล้ว
องุ่นไร้เม็ดนะครับคุณครับ
ครับผม
อร่อยมากเลยตัวละ 80บาท
ทำบุญกับเราเหล่าฮีโร่ได้นะครับ
เอาเรื่องมาเรื่อง
มีหลายราคา
มีหลายราคา
ครับผม
เลือกซื้อเลือกหา
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราเหล่าฮีโร่ได้นะคร
เอายางของมาแล้วของที่นะ
แล้วแต่ศรัทัธาจะพาพี่น้อง
บ
ครับ
ครับผมเพราะว่าเขาจะซื้อ
ครับครับได้รวยทองเด้อ
ถวายเป็น เป็น
ครับ
บารมีสมพี่น้องนะ
เมียไหลลูกดาบซุปเปอร์แมนแล้วครับตอนนี้ครับ
ขอโทษขอโทษครับสุดยอดเลยทีเดียวพี่น้อง
สวัสดีครับแม่ครับร้านนี้ร้านขนม10 บาท10 บาทเด้อ อร่อยอร่อยมากเลยนะ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ กำลังขายดีขายดีครับ ลูกค้าเยอะแยะไปหมดเลย
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินกับเราได้นะครับ
อันนี้ ครับซุปเปอร์แมนกับอุลตร้าแมนนะครับมาบอกคุณครับผม
มือนิดนึงก็สบายเย็นสายกูนี่
ขายยาทองได้นั่นน่ะ
หัวจะชนร่วมทำบุญกับเราได้นะครับ
ขอโทษขออภัยน้องๆทั้งหลายนะครับผมกรุณามองหน้าอุลตร้าแมนด้วยนะครับอย่ามองแต่อย่างอื่นนะฮะ
มันบ่ได้โกยได้จังไดนี่น่ะ
บอกแล้วไม่ถูก
ของพันนาเธอ
ตอนนี้ครับเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกตอนนี้ เห็ดละโงกตัวละ30 บาทครับ
โอ้ยสุดยอดนี่เด็ดปั๊บเนี่ย
เห็ดบ่เห็ดนี่ตัวตั้งแต่
ครับผมคุณแม่ครับ พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับทำบุญนะครับการเด็กนะครับ ขอบคุณนะครับ
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินกับเราได้นะครับ แม่กูใส่แล้วก็มองเห็นชนข้างบนก็ชนข้างล่างก็จบ
นั่นแหละตามนั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ครับ
ร่วมทำบุญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นำมาฝากที่ทีมนะครับคุณฟิล์มครับ ศิลปินดาราจากช่องเจ็ดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
นี่ครับผมร้านขายไข่นะครับผม
ถูกมากเลย10 ใบ45 บาท
ป๋าเทพชั่วบัมครับผมป๋าเจ้าแป๊กเชิญยิ้มนะครับ ล็อกกันเลย ช่องเจ็ดสี ไม่ว่าจะเป็นพี่โยกปากเกร็ดครับ ไหมไทยใจอีเกอร์ ครับผม สาธุนะครับความทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใจเยอะ ร้านขนมย่างหอมนะครับ ร้าน
ประเทศสู้ไม่ได้ ประเทศสู้ไม่ได้
ไม่ได้เลย นะครับ ขอบคุณตากล้องเราด้วยนะครับผู้ใดเห็นใครรูปไปได้พี่น้องครับผู้ชมครับพักเดียวนะครับดาราครับ ผมมีแนวกินเอาดาราครับออก
ขอบคุณครับ
คนนี้เป็นผม
ประเทศมาประเทศมาแล้ว
สาว
เนี่ยเขาทำบุญด้วยประเทศ สำนักป่าแถวเราข้างเราตามหาบัวครับไปซื้อที่ดินถวายคุณพ่อครับ ขอบคุณมากครับ
ดูสไปเดอร์แมนเราด้วยนะครับไหวหรือเปล่าสไปเดอร์แมนเรา สวัสดีครับคุณพี่
ยาวไปยาวไปครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พามาหลายตัวครับ
โอ้โห
พามาหลายตัวครับ แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาชุดนี้มาขายขนมแล้ว
ได้พรีเซนเตอร์
สาธุบุญด้วยนะ
พามาหลายตัว
มีหลายตัว
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดของเราได้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับคุณแม่
คุณแม่ครับ
ทำบุญไหมครับ
แล้วนี่ซุปเปอร์แมนไปแล้วครับทำบุญกันนะครับ แม่ครับทำบุญนะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ ลงบุญกันได้นะครับลงบุญกันได้นะครับ
ไปไหน
นี่นะครับนี่
ป่ะ โอเค
ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ
นี่ทีหลังบอกเขาทำให้สูงๆหน่อยนะ
อีกล็อกหนึ่ง
ไอ้ราคาก็สูงอยู่แล้วมึงก็สูงกว่าเขา
มึงได้ดูดิกูเดินเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
กูตามแมนแม่กูว่าเหาะดีกว่า
คนไม่เหมือนคน คนไม่เหมือนคน
ร่วมทำดูร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
ครับ จ้าวัดครับผมซื้อตลาดแม่ครับครับแม่
อ่า
ลงบุญก็ได้นะครับ10 บาท 20ได้ครับแม่ได้พี่สาวได้ครับพี่สาวครับยกไหนให้พี่สาวยกทุกนะ
อ่า
สำนักปราบยาวัฒโนครับชื่อที่ดินฮะติดหนี้ก็เจ้าของที่ก็200,000 บาท ครับครับเขามาทวงทุกวันครับครับ ครับ ที่ดินถวายวัดถวายน้ำนะครับ ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ นะครับทำบุญนะครับ ลูกถูกได้แล้วนะครับ นะครับไปหมดนะครับ ถวายที่ดินนะฮะถวายที่ดินนะครับ
เอาไงเอาไปเดิน
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ ร่วมทำบุญกับเราได้นะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ
ครับผม ทำบุญกันนะครับร่วมบุญกันได้นะครับ
ทำบุญกับเราได้นะครับ ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับตามกำลังศรัทธาครับ
พ่อครับทำบุญนะครับ ร่วมบุญก็ได้นะครับ ร่วมบุญได้นะครับ ครับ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  ครับแม่ครับ ร่วมบุญได้แม่ครับ10 บาท 20 บาทได้แม่
ทำแล้ว
แม่อ๋อที่แม่เอาอยู่ได้
จำได้
จำได้ครับ ร่วมบุญได้นะครับเนี่ย ซื้อที่ดินถวายวัดครับ ได้ครับวันนี้มานะ ได้ประกาศให้นะครับ
ที่ดินกับเราได้นะครับ
ขอบคุณได้นะครับพี่ชายทำบุญนะครับ
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ ตอนนี้ปลาทูเราเหลือ35แล้วนะครับ ร่วมทำบุญถวายวัดกับเราได้นะครับซื้อที่ดินนะแม่
ลงบุญได้นะครับลงบุญได้นะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ ลงบุญได้นะครับลงบุญได้นะครับ พี่สาวทำบุญยังครับซื้อที่ดินถวายครับ ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อครับ พ่อติดที่600,000 นะ ได้ ได้ ได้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  ได้ได้ครับแม่ครับ แม่เอา100ใช่ไหมแม่ครับ 100ใช่ไหม 5 6 7
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
8 9 นี่แม่ครับ200ครับแม่ครับ ดีกันมันจะได้เหลือ แม่ครับขอบคุณครับ
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
ครับร่วมบุญได้ไหม
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
ไม่รู้เลย
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
ใช่ เอ๋ อ้าวหมดแล้วล็อกนี้ล็อกท้ายอ่ะ
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
อุ้ยคึมแล้วอ่ะ
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดกับเราได้นะครับ
แม่งลืมกล้อง อุ้ยกูติดไปหมดที่ไหน
เฮ้ยตกแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเก็บนั่นก่อน เดี๋ยวก่อน